ใช่ไหมอาจารย์
แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็ควรจะเดินสายกลางนะครับเพราะรอซูลุลลอฮ์ก็แนะนำว่ากอริบูวะซัดดิดู
อ่า ครับ อืม
วะอับชิรู ก็คือทำอะไรก็ได้ให้มันมีความใกล้
อืม อ่า
ใกล้ชิดกับความสมบูรณ์ในอิสลามมากที่สุด
ครับอืม
แล้วก็ซัดดิดูก็คือให้เดินสายกลาง
อืม
ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องวูลูก็คือตะแบงจนเกินไป
ให้ อ่า
แล้วก็ไม่ต้องหย่อนจนเกินไป
อ่าก็คืออย่าไปตึงให้มันมาก
ใช่ครับพอดีพอดีเพราะว่าถ้าเราไปตึงจนเกินไปอ่ะคนที่เราอยู่ด้วยอ่ะบางทีอาจจะลำบาก
อ่าตึงมากมันก็ขาดใช่ไหม อืม อ่า
ใช่ไหมบางทีในเรื่องของสังคมเนี่ยเหมือนกันคือถ้าเราจะจะตึงเนี่ยพยายามตึงอยู่คนเดียว
ใช่ อ่า
อยู่คนเดียวแล้วให้ตึง
อ่า
เช่นเหมือนกับละหมาดนั่นแหละ
ครับ
ละหมาดพอเราอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่ที่บ้านละหมาดคนเดียวท่านจะอ่านซูเราะห์ที่มันยาวอ่านบะเกาะเราะห์จะอ่านยาซีนหรือจะอ่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือก็ทำไป
อืม อ่า ครับ
แต่พอเวลาเราไปละหมาดในฐานะที่มีคนตาม
อืม
หรือว่ามีญะมาอะห์เนี่ย
อืม
ก็พยายามให้มันกระชับขึ้นนิดนึงแต่ไม่ถึงกับขั้นต้องรีบ
ครับครับ อืม
ให้กระชับหน่อยนึง
ไม่ต้องตามตามเหมือนอินโด